โซฟาสไตล์มินิมอลที่หุ้มด้วยผ้าฝ้ายเบาะนิ่มๆแบบนี้พนักพิงรองหลังก็มีเออนั่งสบายมากตัวนี้ในงบเริ่มต้นไม่กี่ร้อยบาทแถมประกอบก็ง่ายๆปะดูกันเขาแพ็คแยกมาให้ประกอบง่ายๆแบบนี้เลยจ้าอย่างแรกจะเป็นขานะจ๊ะอย่างที่สองจะเป็นน็อตกับกันลื่นจ้าส่วนอย่างที่สามจะเป็นโซฟานุ่มๆแบบนี้จ้าใครก็ประกอบง่ายๆปะไปลุยกันเลยจ้าเริ่มด้วยการพลิกมาด้านล่างเขาจะเจาะรูไว้เรียบร้อยแล้วจ้าเพียงใส่ขาเข้าไปน็อตเขาก็มีมาให้ตัวหมุนน็อตเขาก็มีมาให้ครบจ้าใส่ทั้งหมดสี่ขานะจ๊ะขอไปหมุนใส่แป๊บเรียบร้อยแล้วจ้าประกอบง่ายมากตัวนี้ไม่ถึงห้านาทีก็เสร็จขั้นตอนสุดท้ายแล้วใส่ฐานกันลื่นที่ปลายขาจ้าหมุนเข้าไปง่ายๆแบบนี้จ้าหมุนเลยจ้าประกอบเสร็จแล้วก็ลองนั่งดูหน่อยนั่งสบายดีนะเพราะเบาะเขาบุฟองน้ำมาให้นิ่มๆแบบนี้ที่รองแขนก็มีขาตั้งแข็งแรงรับน้ำหนักสูงสุดได้ถึงสามร้อยโลสบายๆเลยจ้ารูปทรงดีไซน์ขนาดเขาก็น่ารักดีแถมมีให้เลือกหลายสีแบบนี้เลยใครชอบสีไหนเลือกได้เลยแวะมาดูที่สเปคกันหน่อยพื้นผิวเขาหุ้มด้วยผ้าฝ้ายเบาะพนักพิงก็นุ่มแบบนี้นะจ้าขาเป็นเหล็กนะจ้าองศาความสูงกำลังดีนั่งสบายทุกอิริยาบถจ้าเรียบร้อยแล้วจ้าโซฟาสไตล์มินิมอลที่นิ่มๆแบบนี้เอาไว้ตกแต่งบ้านก็ได้หรือนั่งสบายแบบนี้ก็ดีมีให้เลือกหลายสีในราคาเริ่มต้นไม่กี่ร้อยบาทใครอยากได้เลยจ้ากดตะกร้าเลย